สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะคะ โอเค วันนี้นะเราจะมาสอนทำสลามใส่ฟีโมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นฟีโมค่ะ หน้าอะไรก็ได้นะ นี่เราใช้เป็นหน้าโจรสลัด เห็นไหม ไปเถอะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำนะคะ ผสมบอแรกซ์นะคะ อันนี้มียายเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะมันเลยเป็นอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็นกานะคะอันนี้จะใช้เป็นกาน้ำใสหรือกาน้ำขุ่นก็ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นถ้วยผสมค่ะ ช้อนผสมค่ะ เดี๋ยวเราอ๋อยังไม่จบ สีค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ เผื่อมันเปื้อนเราก็จะได้เช็ดนะ ขั้นแรกเราก็เทกาวลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เราจะต้องการนะ ก็จะใส่ไปตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหนนะ โอเคขอไปใส่กาวให้หมดกันแล้วกัน หมดขวดเลย ทีนี้นะคะเราจะผสมสีกัน เราจะใช้เป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ก็จะกลายเป็นสีส้มนั่นเอง และทีนี้เราก็ใส่สีลงไปนะคะ แล้วก็ผสมสีไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาคนให้มันเข้ากันเลย แล้วก็คน ไปจนได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาบอแรกซ์ลงไป1ช้อนก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคนเลยนะ ถ้ามันยังไม่ได้นะเราก็ใส่น้ำยาบอแรกซ์ลงไปอีก1ช้อนเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยนะ ถ้าคนแล้วนะคะ ต้องคนไปให้มันนานๆเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยว น้ำยามันจะยังไม่เข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้สลามของเรานะ แข็งแล้วเราต้องคนจนกว่ามันจะเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มน้ำยาบอแรกซ์อีกนะ แล้วก็ใส่ลงไปอีก1ช้อนค่ะ เนื่องจากมันกำลังจะเป็นแล้วนะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยแต่
มันจะเป็นแล้ว โอเค แล้วก็ จะมาคนกันอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วคาดเดาว่ามันจะได้แล้ว มันจะได้แล้วนะคะ ซึ่ง มันกำลังจะจับตัวกันไปก่อนแล้ว โอเค ใส่เป็นช้อนสุดท้ายแล้วนะ เอาก็มาคนกัน เราก็จะใส่เป็นช้อนสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้แล้ว โอเค แล้วก็คนเลย เราก็ใส่น้ำยาบอแรกซ์นะคะ ลงไป1ช้อน 5ช้อนได้แล้วนะคะ ก็คือเราลืมแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันคืออะไร ก็คืออะไรนะ มีดนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะ มีดมันอันตรายให้ผู้ใหญ่ช่วยก็ดีนะคะ นี่นะคะก็ได้ทราบของเรามาแล้วสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดฟีโม่โดยใช้มีดกันเลยค่ะ เราจะมาตัดฟีโม่ของเราโดยใช้มีดกันเลยค่ะ อาจจะหาที่รองมาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มีดตัดเนี่ยมันจะเป็นรอยที่โต๊ะเรานะ เราก็ตัดได้แล้วนะคะ1ชิ้นนะ ความบางนะก็นี่เดี๋ยวเอาให้ดู บางก็บางประมาณ อุ้ยโหน ความบางก็เท่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เราก็ตัดกี่ชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเดี๋ยวเราตัดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ อยากจะบอกนะคะว่าเราตัดไม่สวยเลย นี่นะคะ เราก็ตัดฟีโม่ได้แล้วนะ ก็มี 18 ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาคือก็อยากจะบอกนะว่าเราเปลี่ยนสีสลามใหม่แล้วไม่ใช่สีส้มแล้วนะคะ ก็ไปดูเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำฟีโม่นะคะมาใส่นะคะฟีโม่ของเราเดี๋ยวมาใส่เลย
ใส่กันเลย
ทาดาเสร็จแล้วนะคะฟีโม่ของเราเป็นไงเป็นไง สวยเลยสิโอเคยกขึ้นยก นี่นะคะ
ฟีโม่โดนสลัด
สว ย โอเค ทาดา ก็สวยน่าดูเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรขุ่นนะคะมันเลยแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นฟีโม่นะมันต้องใช้เป็นสูตรใสนะ